กำลังมองหาบ้านที่เป็นมากกว่าที่พักอยู่อาศัยใช่ไหม นี่เลยบ้านเดี่ยวสไตล์ Modern Minimal แห่งนี้ออกแบบมาเพื่อคุณ มีพื้นที่ใช้สอยกว้างถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ตารางเมตร พร้อมฟังก์ชันที่ครบครัน มี สอง ห้องนอนใหญ่บวก หนึ่ง ห้องนอนล่าง มี สาม ห้องน้ำ มี หนึ่ง ห้องครัวบิวท์อิน พร้อมเตาฮู้ดดูดควันและซิงค์ มี สาม ที่จอดรถรองรับทุกความต้องการของครอบครัวอีกด้วย ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ มีโถงสูงถึง หกจุดสาม เมตร โปร่งโล่ง สบาย เหมาะกับการพักผ่อน ดีไซน์ U-SHAPE พร้อม Private ให้ความเป็นส่วนตัวและใกล้ชิดธรรมชาติ มีวัสดุพรีเมียม ดีไซน์ทันสมัย เรียบหรูและทนทาน เพลินไปกับสวนกลางบ้านที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น ผ่อนคลายและร่มรื่นตลอดทั้งวัน โครงการบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ทำเลศักยภาพที่ดี ใกล้แหล่งชุมชนและสิ่งอำนวยความสะดวก ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลสันปูเลย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ และที่สำคัญการเดินทางก็สะดวก เดินทางไปที่เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่เพียง สิบห้า นาที เมญ่ามอลล์เพียง สิบ นาที และโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่เพียง สิบเจ็ด นาที โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับลูกค้าที่จองวันนี้ ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ จองเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้น และทำสัญญาเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น ราคาเริ่มต้นเพียง สี่จุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ สนใจชมบ้านหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเราได้นะคะ